หรือว่ารอบนั้นแล้ว ปลามาไกลกันมาดำปลาน่ะ ใหม่ๆนั่นดู
มาเหลือใส่ๆตัว
เตียกันปลาไปอ่างเบ็ดปลาไปได้ไปหาหนูมา
ยายาขี้เหนียว
ดำนี่ก็มี มีอยู่หลายช่อง
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนเปรมปกรณ์นะครับ ที่บ้านแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ ก็มาแวะหาพี่ชายมานอนโฮมสเตย์เล็กๆน้อยๆของแกตรงนี้ บรรยากาศเช้านี้ สิบหก องศานะครับ บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวผมพาชมบ้านสวนเปรมปกรณ์ของพี่จวนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะครับ ไว้รับแขกนะ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ นะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟ มีสวนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินชมกัน ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆถนนใหญ่เลย ถนนเส้นจากเด่นชัยขึ้นไป ลำปางนะครับ อยู่บ้านแม่ปานเนาะ แถวอำเภอลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตรงโฮมสเตย์นะครับ โฮมสเตย์ก็จะมี ที่นั่งเล่นนั่งทานข้าวอะไรซุ้มตรงนี้ แล้วก็จะมีที่พักอยู่ตรงนู้น นี่ก็จะเป็นโต๊ะ ไม้ไผ่นะครับ ที่เราไปนั่งดู แล้วก็มีกองไฟ นี่เห็นไหม บรรยากาศดีมากนะครับ เช้านี้ เย็นสบายมากเลย ก็จะมีนี่ โอนดกซา <laughs> ชิงช้าสวรรค์ แล้วก็จะมีนี่ครับ กองไฟให้เรานั่งพิงไฟกัน ทำปิ้งย่างอะไรกันก็ว่ากันไป บอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆนะพี่น้อง บรรยากาศ ร่มรื่น ออบล้อมไปด้วยภูเขานะ ตรงนี้ที่พักเรา ตรงนี้ก็ ข้างบนนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟ ไป เดี๋ยวพาขึ้นไปดูร้านกาแฟกัน ใครที่ผ่านขึ้นมาเส้นนี้นะ อย่าลืมแวะนะครับ ที่บ้านแม่ปาน นี่เลย อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในร้านนะ นั่งชิวๆนะครับ อันนี้พี่จวนเจ้าของสวนเปรมปกรณ์ครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จวนจะพาชมสวนกาแฟกัน
ครับสวัสดีครับ
ไป อันนี้เป็นพันธุ์อะไรพี่จวน
พันโรบัสต้าโรบัสต้าจากชุมพร
โล โล โรบัสต้าจากชุมพร
โรบัสต้า ครับ
นี่แหละคือต้นกาแฟ ของจริงของแท้ หอมจังเลยดอกมันนะ
ยอดนะ
เดินเข้ามานี่ได้กลิ่น ดอกกาแฟหอมหอม
ยอดความหอม
อ่าอันนี้กาแฟอันนี้มันสุกแล้วนะนี่นี่นี่
ดูนะเก็บไม่หมด
นี่เก็บไม่หมด การที่เราจะได้กินกาแฟนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะใช่ไหมพี่จอน
ใช่
เก็บกาแฟไปเอาไปสีเอาไปตากอะไรหลายๆอย่างกว่าจะได้มาเป็นเม็ดกาแฟที่เอามาคั่วแล้วก็เอามาชงกาแฟให้พี่น้องได้ทานแต่อันเนี้ย
ตากไปสีไปขว้า
เออใครอยากมาเก็บกาแฟเออมาแบบ เขาเรียกอะไรอะ มาดูวิธีการเนาะเออ
เออ ใช่วิธีการ
วิกรรมวิธีการยังไงยังไงเนี่ยเออก็ลองมาดู
บางคน ดื่มแต่กาแฟแต่ไม่รู้จักกาแฟ
<laughs> ยังไม่รู้จักต้นกาแฟ
ไม่รู้จักต้นกาแฟ
<laughs> เออนี่ก็เป็นสวนติดติดติดนี่เลย
นี่นี่ ดูสวนได้ครับ
สุดยอดเลยบรรยากาศ
หอมหอมดอกกาแฟ
เออเดินมานี่หอมดอกกาแฟมากเลย
นี่นี่ ทุเรียนด้วยเอาทุเรียนมาปลูกด้วย
เออสวนนี่ก็จะเป็นสวนผสมมีทั้ง กาแฟมีทั้งทุเรียนมีทั้งลิ้นฟ้ามีกล้วย
แต่นี่เก็บได้แล้วนะเอกอันเนี้ย
ไหน
เราเก็บไปอันเนี้ย อันนี้คือมันในสองสามวันละเราสามารถเก็บ เก็บดอกมันไป
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำไอ้อะไรนะชาดอกกาแฟ
เป็นชาได้ด้วย
ชาดอกกาแฟใช่ใช่เอ๊ะเก็บเป็นเนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
สองมันมันไอ้
มันถ้าไม่เก็บมันจะหล่นเลยไหมหรือไง
ออกดอกมาสองสามวัน ใช่มันจะแห้งไงถ้าไม่เก็บแต่ถ้าเราถ้าเราจะเก็บไปทำชาเนี่ยเก็บได้ละ
อ๋อ โอ้มันไม่ได้กินแต่กาแฟอย่างเดียวมันไม่ได้กินแต่เม็ดอย่างเดียวเลยเนี่ย
แต่พี่ไม่มีเวลาเก็บ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชิม ไอชาดอกกาแฟกับไอเนี่ย
อืม
เนี่ยมันต้องเอาไปตากก่อน
ไปตากก่อน
ตากแล้วก็ไปอบ
เออ
อบแล้วก็เอามาชงเหมือนชาเนี่ย
มันจะเก็บไปเป็นชาได้
ไม่ต้องผสมอะไร ได้เลย
เออหอมมากเลยนะนะใครอยากมาก็ ลองมาสัมผัสบรรยากาศนะครับมีโฮมสเตย์มีที่พักให้ นอนหรือว่าใครอยากแวะเข้ามาดื่มบรรยากาศดื่มกาแฟ เพื่อให้ตาสว่างเพื่อการเดินทางต่อไปขึ้นทางเหนือนะจากอุตรดิตถ์ขึ้นเด่นชัยผ่าน บ้านสวนเปรมปกรณ์ตรงอำเภอรองนะ ก่อนจะขึ้นไปลำปางนะสวัสดีครับพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เจ้าของร้านกาแฟของเรานะครับเปรมปกรณ์เขาให้พี่เปิ้ลแนะนำกาแฟนะครับว่าทางร้านมีกาแฟอะไรบ้างมาดูกัน
อันนี้ทางร้านนะคะก็จะเป็นกาแฟที่ปลูกเอง
ครับ
สายพันธุ์โรบัสต้าจากชุมพร
อ่า
นะคะ ก็จะมีขั้วอยู่สามระดับ
ครับผม
อยู่ที่ ขั้วกลางนะเอ้ยขั้วกลางอ่ะอันนี้ขั้วเข้ม
อันนี้
อันนี้ก็จะเข้มมาก เข้มมากนี่ใช้สำหรับ ชงเมนูเย็น เป็นเอสเปรสโซ่
อ่า
พวกนี้ค่ะ แล้วก็พวกกลาง พวกเข้มนี่ก็จะเป็นเมนูร้อน แล้วก็เป็นเมนู เย็นบางคนก็ชอบ แต่ว่าโรบัสต้าเนี่ย ถ้ากลางเนี่ยจะติดเปรี้ยวนิดนึงสำหรับคนที่
อ่า
ที่ไม่ชอบเปรี้ยวเลยก็ก็จะกินในระดับที่เข้มหรือเข้มมาก เพราะ
ครับ
ค่ะโรบัสต้าจะให้ให้รสเปรี้ยว ส่วนนี้เป็นดอกกาแฟ
อืม ไหนไหนดอกกาแฟที่ไปดูสวนเมื่อกี้เนี่ยนะ
ดอกกาแฟ ค่ะ ค่ะ ดอกกาแฟที่เก็บเอง
นี่นี่นี่
มีเวลาเก็บได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาไปตาก ตากแดด ตากแดด แดดให้แห้งเสร็จแล้วก็เอามาอบ อบพอให้ให้มีกลิ่นแล้วก็
อืม
ฆ่าเชื้อแบบว่าไม่ให้ ผ่านการความร้อนอ่ะ
ผมดมดูเมื่อกี้หอมหอม
อ่ะหอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ชิมชา
เดี๋ยววันนี้ได้ชิม
เดี๋ยวแช่น้ำชาทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ
นะ จัดไป กินชาอันนี้ชา ดอก
ชาดอกกาแฟ
กาแฟ อืมหอมอ่อนๆนะครับ เป็นน้ำร้อน
อ่อนๆไม่หอมแรง
ๆโอ้มันดีกว่าซื้ออัน ชา อะไรจาก ประเทศจีนมากินก่อนเดี๋ยว สั่งมากินไม่ได้เรื่องนะ
สารเคมีเยอะ อันนี้เหมือนมีสารเคมี
อืม เป็นมายังไงถึงได้มาเปิดร้านกาแฟผมมาตอนคราวก่อนไม่เห็นมีร้านกาแฟเลย
เป็นมายังไง เริ่มจาก ชอบทานกาแฟ
บ่า
อ่า แล้วก็ไป รู้รู้จักกับ คนที่ขายต้นกล้ากาแฟ
อ่า
อ่า แล้วเขาก็แนะนำว่า ราคาดีปลูก ปลูกแล้วราคาดีผมรับซื้ออะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้ ว่าจะปลูกเพื่อขายนะ
ครับ
แรกๆก็คือแบบว่าลองลองดูเราชอบชอบกินกาแฟเฮ้ยลองปลูกเอง
อืม
ทำกินเองน่าจะ น่าจะเข้าท่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ปลูกได้กี่ปีนะ ปีนี้ปีที่สี่เนาะปีที่สี่ละ ได้ผลผลิตเยอะอยู่
พอขาย
พอขายพอแล้วก็เลยแบบ
พอ พอใช้กับร้านแล้วก็ที่เหลือก็ใช้
ทำ ทำศาลา ทำศาลาไว้พักผ่อน
อ่า
ต้อนรับเพื่อนฝูงอ่าทีนี้ก็มี มีศาลาแล้วก็อ่าลองซื้อ หม้อต้ม กาแฟ มีเมล็ดกาแฟจากสวนเรา จ้างเขาคั่วจ้างเขาสีอ่าแต่เราก็เอามาบดเองชงเอง
อืม
ก็เรียนรู้ ไม่ได้ไม่ได้แบบ
กว่าจะ ได้เป็นกาแฟแก้วนึงก็ไม่ใช่ง่ายๆด้วยเนาะ
อืม ใช่
แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าตรงเนี้ย
ทำเอง
เราทำเองทุกขั้นตอนนะกาแฟเราไม่ต้องไปซื้อเขามา
ใช่ ได้ความสุข
แล้วมัน มันไอเขาเรียกอะไรอ่ะปลอดสารอย่างเงี้ยเนาะอย่าง
อืม ปลอดสารครับ
ชาเชื้ออะไรพวกเนี้ย
ชาดอกกาแฟก็ทำเอง
ได้ความสุขได้ดื่มได้ทำกิน
ได้ความสุข อืม
แล้วตรงเนี้ยมันวิวสวยแล้วก็จัดเป็นร้านกาแฟไปซะเลย
ครับ
เออ
แล้วก็
แล้วก็ทำโฮมสเตย์ไปด้วย
โฮมสเตย์ก็เพิ่งมี
เออ
<laughs> เพิ่งมีเมื่อ เปิดเมื่อตุลา
นี่
ตุลาหกหก
บรรยากาศดีดีบ้านแม่ปาน
อืม
มีแต่ภูเขาล้อมรอบแล้วก็มีทุ่งนา
ถ้าช่วงที่ทำนาจะจะสวยกว่านี้เพราะว่าจะมีเป็นนาข้าว
เออ ข้าวมี
มีน้ำไหลผ่านในลำเหมืองตลอด
มีสะพานไม้ไผ่
เอกไดวิ่ง
แต่จะมากินกาแฟร้านพี่จวนพี่เปิ้ลได้ยังไง
ร้านเปิดเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ครับ
คาเฟ่เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่ว่าโฮมสเตย์นอนนาก็
อ่า
เปิดทุกวัน
อืม
ติดต่อได้ตามตามเพจ
ครับมีเพจด้วย
ทักมาทางเพจค่ะมีเพจบ้านสวนเปรมปกรณ์
อ่าในเพจ
ค่ะ
Facebook นะครับบ้านสวนเปรมปกรณ์
ค่ะ ค่ะ ก็เบอร์โทร
การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากนะครับมันจะเป็นเส้นทางหลักเลยที่ขึ้นไปเหนือจากเด่นชัยไป
ใช่
ลำปาง
อ่าลำปางนะครับต้องผ่านบ้านแม่ปานนะครับแวะเข้ามาจากถนนแค่
ลำปาง
เจ็ดร้อยเมตร
กี่ร้อย
เจ็ด
ประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตรเหรอ อืมประมาณนี้
เลาะ
อันนี้
แบบอันนี้เอสเพรสโซ่สองช็อตเบาๆ
เอสเปรสโซ่
คั่วเข้ม
อันนี้มีนม
ก็เข้มลองดูเราไม่ใช่คนกินกาแฟนะ
ใช่ไหมไม่ปะ
เข้ม จิบชาด้วยอ่ะจิบกาแฟร้อนต้องจิบชาด้วย ตามด้วยชาดอกกาแฟ
อ่า มันคือก้มแหกอ่ะ
อ่ะ
ปังเอเอสเปรสโซ่ดิ
อืม เอสสองช็อตสว่าง หอม
อืมแต่ว่าหอม
หอมไหมหอมอ่อนหอมมันจะหอมอ่อนๆไงชาก็หอม
กาแฟก็หอม
อืม
ขมปีเลยแต่ใครที่เป็นคอกาแฟอยู่แล้วเขามาดื่มเนี่ยมันจะได้แบบ
อืม
โอ้นี่แหละคือกาแฟของแท้อะไรประมาณนี้แหละ <laughs> ไอเราไม่ใช่คนกาแฟเนาะ
<laughs>
แต่ดอกมันหอมกว่านะเอกเนาะ
อืมใช่ชาเนี่ยชอบเนี่ยครับ
ดอกในสวนนะ <laughs> เดินในสวนนะโอ้โห
เดินเข้าไปในสวนนี่กลิ่นฟุ้งเลยหอมมากอืม
หอมไหมเมื่อกี้เนี่ย ขาวถ้ามันแบบบานพร้อมกันทั้งสวนน่ะ
อืม ผมก็มา
คนใต้
อ่ารู้จักกับพี่จวนนี่ก็น่าจะสิบปีแล้วมั้งตั้งแต่สมัยผมเรียนอยู่ลำปางนะ
เป็นละอ่อน
แล้วก็อืมมาเที่ยวบ้านเพื่อน เนี่ยก็ไอ้กันมันพามาหาพี่จวนมาเที่ยวหาพี่จวน ก็มานอนอยู่นี่ตั้งแต่สมัยนู้นยังไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ยยังไม่มีร้านกาแฟยังไม่มีเป็นบ้านสวนน้อยๆตรงนี้มานอนอยู่นี่
มีแค่บ้าน เออ
ก็ได้ขึ้นมาทางเหนือก็ได้มาเที่ยวหาพี่จวนก็
ยินดีเสมอ
สุดยอดเลย
ยินดีต้อนรับครับ